สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบใช้ Google Chrome นะครับในการท่องอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ว่าเข้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับ วันนี้ผมมีวิธีไปลบไฟล์แคชนะครับเพื่อให้แอปสามารถรันได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์แต่ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้กับคนที่คุณรัก กดแชร์ให้กับคนที่รักคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เปิด Google Chrome ในมือถือของเราขึ้นมา ไปที่จุดสามจุดขวามือบนสุด ไปที่ตั้งค่า เลื่อนไปหาเมนูการตั้งค่าเว็บไซต์ เลื่อนไปที่เมนูข้อมูลที่จัดเก็บ ก็จะแสดง list ไฟล์แคชที่เราเคยท่องเว็บไซต์ต่างๆขึ้นมานะครับ เมื่อเราต้องการลบนะครับ ให้เราคลิกที่ด้านล่างนะครับ จะมีคำว่าล้างข้อมูลทั้งหมดให้เราแตะหนึ่งครั้งนะครับ ระบบก็จะถามเราอีกครั้งว่าล้างข้อมูลเว็บไซต์ไหมนะครับ ให้เราแตะคำว่าล้าง เท่านี้เราก็สามารถล้างไฟล์แคชในแอป Google Chrome ในมือถือของเราได้แล้วครับ